Alles gut.
อ่ะมานั่งใกล้ๆลูก โอเค เธอมาหา
Ein bisschen nah, ein bisschen nah,
พี่เธอมาหาพี่ เอ้ ย
noch ein bisschen nah.
อย่างเงี้ยลูก อ่ะเอาไหนลูกเร็ว
Welcher, welcher Punkt willst du?
อันนอก โอเค
Welcher ในที่ชาอันไหนนะคะ ตรงไหนนะ ชี้สิคะ สบายอันที่สอง
โอเค <laughs> อ่ะมาใกล้พี่อย่าไปไกล โอเคลูกเอื้อมมา
โอเค เดี๋ยวมา
หลับตา หลับตาเลย ก้มหน้า ก้มหน้า โอเค
Alles gut, alles gut, alles gut, alles gut.
เออไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
Okay,
ลูกไม่ต้องเก่ง
okay, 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 alles gut, alles gut, alles gut, alles gut.
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Alles gut, alles gut, alles schon fertig, schon fertig, schon fertig.
เออเสร็จ แล้วเสร็จแล้วหลับตา หลับตาหลับตา
Schon fertig, schon fertig. Ist schon fertig.
เธอใจเย็นๆเธอเธอเธออย่าเพิ่งลืมตา
Alles gut, schon fertig, schon fertig, schon fertig. Alles schon fertig.
เออน้ำตาไหลทนเอาลูกเสร็จแล้ว
Schon fertig, schon fertig. Schon fertig.
แล้วใส่คิวลูก
Supi.
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Fertig. Ist schon fertig. Schon fertig.
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่าลูกเช็ดน้ำตาก่อน
ขอบคุณค่ะ
เจ็บไหม เจ็บทนได้
Hat eh geschafft.
อ่าลูกเช็ดน้ำตาก่อน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
Wie sagt man?
อ่าเดี๋ยว
Wie sagt man?
อ่ะพี่ออกมากันจ้ะ
Okay.
โอเคแป๊บนึงลูกโอเคห้องมันแคบนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
Guck mal, die Schafe guck mal. Guck mal, die sieht aus. Alles gut, schon vorbei, schon vorbei. Hat eh geschafft. Hat eh geschafft, hat eh geschafft.
Ja,
Hat eh geschafft.
it's
Oh, maybe. Okay, ja. Hat eh geschafft.